สวัสดีครับ สาระเร็ว channel ครับ วันนี้มาตั้งนาฬิกากันนะครับ Casio รุ่น aq230 มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ มีสองปุ่มนะครับ ด้านซ้ายมี2ปุ่ม ด้านขวามีปุ่มหนึ่งนะครับมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ กดด้านบนครับ ฟังก์ชันที่บอก ตรงนี้นะครับ ก็คือ เนี่ยครับ ฟังก์ชันที่บอกเวลานะครับ ก็คือจะเป็น เวลานะครับ มีวินาทีวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็กด สายล่างแช่นะครับ จะเห็นว่าวินาทีกระพริบครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด สายล่างอีกทีครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้ด้านหน้ากระพริบ ด้านหน้านี่เป็นชั่วโมงนะครับ แล้วด้านบนจะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะเป็นตัว P นะครับ ตัว P นี่ก็คือหมายถึงบ่ายโมงนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัว P ด้านหน้านี่ก็คือจะหมายถึงตีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เราจะตั้งตอนนี้นะครับ จะตั้งเป็นบ่าย 4:20 แล้วกันนะครับ กดซ้ายบนเลยครับ 4 โมงครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็กดซ้ายล่างครับเพื่อเปลี่ยนโหมด เมื่อนาทีกระพริบครับ กด ซ้ายบนครับ 40 นะครับ นี่ครับ เราก็กดซ้ายล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านล่างที่กระพริบนี่ก็คือ 12H นะครับ 12H ก็คือเขาจะบอกเวลาเป็น เลข1ถึง12 นะครับ AM PM นะครับ เมื่อกี้เราตั้งเป็นบ่าย4โมงนะครับ มันจะเป็น 4P นะครับ กดซ้ายบนครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดให้เป็น 24H นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็น 24H นะครับ จะเห็นว่าเวลาจะเปลี่ยนเป็น 16.40 นะครับ ไม่ใช่ 4.40 นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาตั้งวันที่นะครับ วันที่ก็ กด ซ้ายบนนะครับ จะเห็นว่า กดฟังก์ชันวนไปนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นด้านล่างจะมีMO นะครับ ก็คือ Monday นะครับ ก็คือฟังก์ชันตัวนี้เรากด ซ้ายล่างแช่นะครับ จะเห็นว่าด้านหน้ากระพริบกระพริบนี่ก็คือเดือนนะครับ เดือน 12 12 เรากดซ้ายบนเลยครับ เดือนนี้เป็นเดือน 6 นะครับ ซ้ายบนครับ เสร็จแล้วกดซ้ายล่างเปลี่ยนโหมดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 นะครับ กดซ้ายบนเลยครับ เสร็จแล้วก็กดซ้ายล่างอีกทีครับ เปลี่ยนโหมดวันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็ Wednesday นะครับ เสร็จแล้วก็กดซ้ายล่างอีกทีครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับเวลานะครับ เราจะตั้งเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็คือให้โชว์ เป็น เดือนนะครับ กับสัปดาห์ แล้วเราจะดูเวลาที่เข็มก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ ตั้งให้มันโชว์ เป็นเวลาก็ได้นะครับ ก็คืออันนี้กดซ้ายบนนะครับ ก็มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ ใช้ได้2แบบนะครับ และวิธีตั้งเข็มนะครับ นี่ครับ ปุ่มด้านขวาครับ กดจิกเข้าไปเลยครับ แรงๆนะครับ กดแช่นะครับ เข็มจะวิ่งอัตโนมัติ กดแช่เลยครับ ตอนนี้เป็น4โมงนะครับ 4:42 กดไปเรื่อยๆเลยครับ กดแช่นะครับ ไม่ต้องปล่อย แล้วก็ปล่อยนะครับ กดถึงนิดนึงนะครับ อย่างนี้ครับ ปล่อยเลยครับ ตอนนี้ 43 นะครับ ตอนนี้ 40 เราก็ค่อย กด ทีละครั้งขยับไปนะครับ จะได้ ตรงนะครับ ใกล้แล้วกดทีละทีนึงอย่างนี้ครับ เข็มจะค่อยๆขยับนะครับ อันนี้จะทำให้ไม่เลยนะครับ ถ้าเลยไปเราก็จะเสียเวลากดวน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่สามารถถอยหลังได้นะ โอเค กดทีละขยับขยับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการตั้ง Casio aq230 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เวลานะครับ อันนี้เป็น 16 น.นะครับ ถ้าเราอยากจะตั้งให้มันเป็น เลข 4 นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็กด ซ้ายล่างแช่นะครับ 1 วินาทีกระพริบครับผม กดซ้ายอีกทีครับ ซ้ายล่างนะครับ กดซ้ายล่างอีกทีครับ อีกทีหนึ่งนะครับ นาทีกระพริบ กดซ้ายล่างอีกทีครับ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นเลข 24 นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเลข 4 นะครับ ให้กดบนทีหนึ่งครับ จะเห็นว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็น 12 นะครับ แล้วเราก็กด ซ้ายล่างครับ นี่ครับ จะเป็นบ่าย 4 โมงนะครับ อันนี้วิธีการนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นให้เป็น 16 ก็ ทำเหมือนเดิมครับ แค่เปลี่ยนจาก 12 เป็น 24 นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ